เทคนิควิธีการดูแลตัวเองหลังทำสำหรับคนไข้ที่ต้องถอดเฝือกคางเองที่บ้าน เมื่อครบ 5 วันนะครับหมอก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยมาถอดเฝือกคาง แต่มีคนไข้บางคนที่ไม่สามารถมาได้ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือไม่สะดวกมา ครบ 5 วันแล้วสามารถถอดเฝือกคางเองที่บ้านได้ครับ วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆนิดเดียวครับมีอุปกรณ์นี้นะครับให้คนไข้เนี่ยเอาไม้พันสำลีนะครับชุบน้ำเกลือนะครับน้ำเกลือ normal saline ที่ใช้ในการเช็ดแผลนะครับก็เอามาเช็ดกาวนะครับที่อยู่บริเวณเฝือกที่แปะบริเวณคางไว้นะครับเช็ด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 พอมันเริ่มร่อนออกนะครับคนไข้นะครับก็ใช้มือสะอาดนะครับค่อยๆแกะพลาสเตอร์ออกนะครับทีละเล็กทีละน้อยนะครับแกะออกทั้งสองข้างเท่า ๆกันนะครับแล้วค่อยๆดึงออกมาครับเมื่อดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้และหลังจากดึงออกมาเนี่ยก็จะมีคราบกาวติดบริเวณคางใช่ไหมครับคนไข้สามารถใช้ไม้พันสำลีนะครับชุบน้ำเกลือเหมือนเดิมแล้วก็เช็ดทำความสะอาดคราบกาวนะครับให้สะอาดได้แค่นี้เองครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงเท่านี้นะครับคนไข้ก็ไม่ต้องมีเฝือกคางมากังวลใจนะครับและก็ใช้ชีวิตต่อตามปกติได้เลยครับ